สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมติ๊บนะครับร้านลำพูนนิยมนะครับใน Facebook นะครับหรือว่า The Now นะครับใน TikTok นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาชวนคุยในเรื่องช้าๆแต่สำเร็จเร็วนะครับผมครับ ครับก็โบราณท่านว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับก็คงจะเป็นความหมายเดียวกันนะครับช้าๆแต่สำเร็จเร็วนะครับครับก็ การทำงานนะครับก็คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาเรียกว่าก็คือองค์ประกอบครบนะครับก็จบเรื่องนะครับผมครับคือหมายความว่าก็สำเร็จตั้งแต่ลงมือทำนะครับจริงแล้วคือคนทำที่เรา ที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับก็ไม่ได้นึกถึงความสำเร็จนะครับในระหว่างลงมือทำนะครับก็เราสังเกตนะครับรอบๆตัวนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับคนที่ทำงานได้ดีอะไรเงี้ยนะครับก็ มักจะทำงานที่ว่า ครับทำงานแบบไม่เหนื่อยครับทำงานไปด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยครับก็ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนอะไรนะครับกับตรงกันข้ามนะครับกับมีความภาคภูมิใจมีความสุขนะครับในระหว่างการทำงานนะครับผมครับ ครับก็เป็นการสำเร็จตั้งแต่ลงมือทำนะครับบางทีเราก็สังเกตนะครับว่าคนเนี้ยคนเนี้ยยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่ๆนะครับเพราะว่าคือเซนส์มันบอกนะครับเซนส์บอกนะฮะเราดู หรือว่าเราดูคนทำงานอะไรเงี้ยครับแม้แต่ว่าบางทีก็คนอายุก็ยังน้อยนะครับ10กว่านะครับแต่เรามีเซนส์ว่าคนเนี้ยเออ เจริญแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยครับเราก็ดูที่ลักษณะการทำงานนะครับเพราะว่าเขาจะมีความสุขแล้วก็จิตใจอะไรเขาอะครับก็จะอยู่ที่ งานนะครับผมครับอันนี้เรียกว่าช้าๆนะครับแต่สำเร็จเร็วนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่องค์ประกอบนะครับที่องค์ประกอบนะครับถ้าองค์ประกอบครบก็จบเรื่องนะครับแต่ทีนี้ว่า ในการที่จะประสบความสำเร็จใหญ่ๆนะครับบางทีเราก็เรียกว่า go beyond นะครับผมก็คือไปให้เหนือกว่าคนอื่นนะครับหมายความว่าเราก็ ต้องใช้เวลานะครับบริหารเวลาให้มัน มีประโยชน์นะครับโดยที่ว่าเราก็ หาความรู้อะไรเยอะกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ใน ตรงกันข้ามนะครับเราก็ต้องรู้ตัวเองว่า เรามีจุดด้อยตรงไหนนะครับแล้วก็เสริมจุดด้อยตรงนี้เข้าไปนะครับผมครับครับช้าๆแต่สำเร็จเร็วนะครับก็หมายความว่า เราทำองค์ประกอบนะครับให้มันครบนะครับผมครับในจุดที่เรา ด้อยหรือว่าจุดที่เรายัง ยังไม่รู้นะครับ ก็ทำองค์ประกอบให้มันครบนะครับ หรือว่าเครื่องมืออะไรที่เรายังไม่มีนะครับ ต้องหาในจุดนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเดินไปหาจุดที่ว่า turning point นะครับ หรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีจุดเปลี่ยน หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น inflection point นะครับผมครับ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของคนเราทุกๆคนนะ ผมว่า จุดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ มีกันทุกๆคนนะครับ ทุกๆคนก็จะได้ในโอกาสนะครับในชีวิตนะครับ ก็ไม่เวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะมีจุดที่ว่าเป็นจังหวะของชีวิตนะครับ เป็น turning point นะครับ เป็นจุดเปลี่ยนของคนเรานะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าใครจะก่อนจะเร็วนะครับ แล้วก็อยู่เวลาไหนเท่านั้นเองนะครับ ครับ วันนี้ผมติ๊บนะครับ ร้านลำพูนนิยมนะครับ หรือว่า The Now ใน TikTok นะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ 0861840921 นะครับ ก็มีสาระความรู้มากมายนะครับ หรือว่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ หนุกๆไปนะครับผมครับ วันนี้ก็มาพบกันบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ